โอเคทุกคนก็กรับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมไมโครฟ a ับในเอาชีวิตรอด1.16เราเช่นเคยใช่แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับพาร์ทที่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าพาร์ทเร่ออะไรโอเคทุกคนต่อจากพาร์ทที่แล้วนะพี่เบี์บอกว่าเราจะฟาร์ม ไอ้เจ้าอ้อยเนี่ยประมาณสักสหีบนะครับซึ่งเด็ดกูเห็นมึงอยู่ในเกมนานละนะเราได้แค่นี้แหละทุกคนเราไม่ได้สองหีบที่พูดไว้เหรอนด็จะสหีบใช่เออเออสองหีบมาดูดิแน่ๆๆโอ้โหดูสภาพบ้านมาดูมาดูมาดูอันนี้คือบ้านที่เราสร้างเอาไว้เพื่อที่เราจะใส่อ้อยนะดูดูเฮ้ยไงงหีบสองหีบไป อโ้าว้ไมถึงหีบเต็มก็ได้แค่นี้ครับคือไม่เห็นมันออนมาตั้งแต่ประมาณสามสี่ชั่วโมงที่แล้วคือมันได้แค่นี้อ่ะครับอโดนี่ทุกคนดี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 เฟมเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นไว้พี่ก่อนอื่นไว้ไอตอนเนี้ยเรามีโชคลาบโชคลาบขายไหมไม่มีไม่มีเราทําบ้านไอททาบ้านเอซก่อนดีไหมตอนเนี้ย โอ้เราไม่มีจุกลับขายแล้วกูจะเอาฐานมาจากไงเนี่ยโอเคช่างมันทุกคนไม่เป็นไรอันนี้ตอนนี้ผมต้องการซ่อมแซมนี่ไหมเออเราต้องการซื้อซ่อมแซมซ่อมแซมมอคงทนอ่ะมีตอนเนี้ยเออเราเอาแค่ซ่อมแซมก็พอแล้วเดี๋ยววันนี้นีครับเราจะมาขยายฟาร์มอ้อยดีไหมเฮ้ยทำหมู่บ้านเ c ซีก่อนดีกว่าใช่ใช่เดี๋ยวเราถามป่าทำหมู่บ้านเ c ซีก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหมู่บ้าน PC ซีเราควรที่จะมีที่ปั๊มเหล็กได้แล้ว ซึ่งอันนี้อะไรซ่อมแซมเอมโมโร่สิบกมิตรแอมโมโร่สิบกมเม็ดว่าทุกคนกูแลกเลยปพ่นึงเฮ้มึงมีเยอะขนาดนั้นต้องแตะบนไหลเ่ยเอาก็เอาอ้อยนั่นไงแล้วไปแลกที่ไหนก็นี่ไงพี่ก็ไปเอาอ้อยมาี่ผมไม่ได้ว่าสายฟ้าพิฆาตไม่มันไม่มีทีให้แลกแลกอะไรเอากระดาษมาแลกนี่ไงแลกแอมโมโรนี่ไงคนไหนเอ้าอ๋อเออไอ้นี่มันมีซ่อมแซม เออเนี่ยมีคมคมห้าด้วยนะผมเพิ่งอัปเกรดมาเมื่อกี้นี่เฮ้ยโอ้โถเขาคมห้าที่ไหนเขาคมสี่อร่อยเขาแบบคุณตาเซอร์อย่างนี้หรอครับผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นเ้ยดีว่ะดีคมคมสี่ว่ะอ่ะมาคือมีซ่อมแซมไปก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าผมมีอีเตอร์เหล็กเลยเออใช่พี่เฟรมจะมีของที่กรากอยู่ทุกคนปล่อยเข้าไปฮะเราซ่อมแซมอ่ะนี่เราได้ซ่อมแซมแล้ว มันเหมือนกูเลเวลประมาณห้าสิบแล้วกูยังเลเวลสามอยู่เลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ได้พี่เชื่อผมดิเดี๋ยวพี่ก็ได้ดีช่วเาเดี๋ยนะท่านเล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยนาพีซเอยผมเล่นมานานแล้วครับผมไอ้ทั้งทั้งเราไม่มีอยูในบ้านทั้งไม่มีเราไม่มีเหล็กขนาด้เดี๋ยวเราเอาเหล็กมาคราฟก็ได้อันนี้มีเหล็กเท่าไหร่เฮ้ยคุณหยิบเหล็กผมไปอ่ะไหน จะลองมาขับดูไอ้คุณยิมเหล็กผมไปเงี้ยไม่พอว่ะพอปะเอาไปพอไหมพอไหมเดี๋ยวเราต้องการท่านผมจะเอ็นชาร์แล้วเนี่ยเร็วดุลเดลดุลเดลชารับเอ้าไปไว้นู่นเถอะมึงรีบเป็นชาร์ดไปมันจะไปไว้นู่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปรีรีพั่วทุกคนเราจะทำการรีพั่วพอเรารีพั่วเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะเอ็นชาร์ดพั่วใหมผมหวังว่าเราจะได้พั่วที่ดีกว่านี้นะ คงทนอย่างเดียวว้าวไม่ไ้ไม่ไปแลกประสิทธิภาพมันก็ได้อ๋อเออไป้ประสิทธิภาพห้าับเลยเอ้ยมึงออกมาได้ไงเนี่ยอะไรวะไอตัวเนี้ยเอ้ยมันอาจจะเดินมาจากที่อื่นก็ได้ปาบี้เรามาทำการเคลียร์พื้นที่สร้างหมู่บ้านเอมีซีตัวกันนะผมคิดว่าหมู่บ้านเอมีซีเราควรมาทำอยู่ฝั่งนี้นี่มาไหนมาไหนนี่นี่นี่บริเวณนี้เราจะสร้างเป็นหมู่บ้านเอมีซียังไงวะ สร้างเป็นแบบต้นตำรับก่อนฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กใช่ไหมฟาร์มเหล็กแล้วก็หาแร่กันนี่ด้วยไอ้พวกหนังสือแล้วเรามีขนแกะเยอะขนาดนั้นไหมไม่มีเราไม่มีขนแกะเยี่ยมเลยทุกคนดูสภาพดิเราไปแต่เลี้ยงบุญไอ้เจ้งคนดโยมจะกันขนแกะเองหรอกจะกันขนแกะเองพี่หาอุปกรในการทำไอ้พวกหมู่บ้านแล้วกันนะแล้าสร้างหมู่บ้านเป็นปะเนี่ย เป็นโอ้ชิวๆสบายเย้ชิวๆสบายแบบทุกคนระดับนี้โอ้หักไปแล้วของกูโอเคไปเดี๋ยวว่าเรามาทําการสร้างข้อแกะไว้ดีกว่าผมจะสร้างไว้นี่ๆหน่อยๆบริเวณนี้แล้วกันนะทุกคนนะคือผมไม่แน่ใจว่าเราจะสร้างไว้ตรงไหนผมจะไม่สร้างโง่ๆเหมือนไอ้นั่นก็พอละแบบไหนแบบแบบฟาร์มวัวผมจะไม่สร้างแบบฟาร์มวัวนะทุกคนผมจะทําให้มันดูดีขึ้นมาหน่อย ไอ้ประสิทธิภาพมันมันทำยากเปล่าวะมันประมาณแพงอยู่นะประมาณ20กว่า20่กว่าแล้วเด้ประเด็นนะผมต้องการพว่วที่มันมีประสิทธิภาพอ่ะทุกคนคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเราจะเคลียร์พื้นที่ได้ช้าเว้ยใช่เออผมว่าพื้นที่มันสีช้าเกินไปก็เอาไปแลกดีเอาไปแลกดิแไอ้ที่ฟาร์มได้อ่ะเออ่นี่ะมันน่าจะโอ้ผมเก่งใจแล้วมึงแลกหมดแล้วเอ้ยกูจะเก่งใจทำไมวะทั้งหมดนั่นก็ของกูด้วย ไม่ไม่ไม่กูจะเกงใจทำไมวะกูไม่ม um> ีอะไรให้แลกกูไม่มีเวลเลยนะความคมอันนี้ไม่ใช่อันนี้คงทนอันนี้ประสิทธิภาพห้าใช้ยี่สิบเจ็ดแอเมอรลแต่ว่าเราน่าจะพอครับพอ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 ยี่สิบเจ็ดอมมรลอุ้ยพี่ออะไรวะกำลังจะมีห้าแล้ววะเรดดีดีดีมาขุดเช่นว่เออเนไม่ต้องไม่ต้องหาอุปกรณ์หาพื้นที่ทำาเดี๋ยวผมทำฟาร์มแกะไปเรืวเห็นไหม ไอ้แ๊บเดียวจะโตแล้วทุกคนมันโตแบบรวดเร็วทันใจไปๆให้โชคมากอันนี้ผมจะเอามาหมดเลยแล้วกันเนาะเอ้ยมันจะทำที่ปั๊มอ้อยได้ไหมฮะทำที่ปั๊มอ้อยทำที่ปั๊มปั๊มอ้อยออโต้เนะอืมอ๋อแบบนั้นไม่ได้เนี่หว่ามันทําไม่ได้แล้วผมว่าทําแบบมืออะพี่ถ้าเราทําใหญ่ๆผมฟาร์มได้เยอะกว่านี้อันนี้มันเล็กเกินอะอ๋อนี่มันเล็กเกินเออว่าเกิดว่าเราทําแบบโคตรใหญ่อ่ะมันน่าจะ ได้แบบเยอะมากเลยทุกคนแต่ว่านี้ผมว่าเราทำ้าไปหลายไล่ก็ได้เนาะทำหลายจุดนะหลายใหญ่ๆเลยตรงนั้นนะเพราะว่าตรงนั้นเราไม่ใช้อะไรแล้วเออใช่ตรงนั้นเราไม่ได้ใช้อะไรผมว่ามันน่าจะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวในอนาคตเราก็ทําเป็นบ้านอ้อยก็ได้เออเป็นแบบบ้านอ้อยเป็นแบบบ้านแคมป์นี่มีแบบอ้อยอะไรอย่างเงี้ยมาเราจะมาทําการแลกเอเมโร่เลยครับซึ่งเราต้องการ27เอเมโรเพื่อเราหนี่เรียบร้อยได้แล้ว แล้วก็หนังสือหนึ่งเล่มแล้วเราก็จะแลกมาเป็นประสิทธิภาพห้าเรียบร้ไม่เลยขัดแคลนอาหารด้เน่บอกได้เลยขัดแคลนอาหารทำไมอ่ะผมแค่ขนมปังเองอ่ะผมมีเนื้อวัวอยู่ยี่สิบอ่ะไม่รู้เอามาจากไหนไหนยางไหเนี่ยโอ้เอามาจากตอนที่ผมดปลลานี่ไงล่าวัวเพื่อเอามาทาที่อนชัยบ้านเราก็มบีไปไปเวลาว่ะไม่มนกูมันหมดบ้านเราตอนเทีนรถคอกจนมันออกมาแล้ว กลับบ้านมาก่อนไหมทำไมอ่มันมืดเลยนะพี่นะเอ้ยคือมึงจะอยู่แบบมืดมดอย่างงั้นก็เรื่องของมึงเลยนะพี่เอามึงกลับมาเร็วแทบวะวิ่งไปก่อนกูกำลังพูดเลยมึงกลับมาเร็วแล้วไหเยเมื่อกี้มึงกลัวตายคนเดียวโอ้ยผมไม่กลัวดูชุดด้วยดูชุดด้วยอะโถดูชุดผมด้วยครับผมไม่กลัวลกครี่ชุดเพชรชุดเพชรชุดมันเต็มเลยวะอะโถ ก็เมันแน่นเลยทรัไมคุณกระหลวยอย่างเงี้ยเนอะเดินเดี๋ยวๆะลืมเอาไอ้นี่ไปทุกคนเราต้องเอาข้าวไปด้วยนะครับเพื่อเราจะเอ้ยเราจะเอาแกะเตียงเนียนสีสีแดงนะสีแดงเกอสีแดงก็ดีสีแดงสีแดงเออสีแดงแรงลิตรเลยเอ้สีฟ้าดีกว่าสีฟ้าเริ่ทุบสีแดงแล้วอ่ะเอาสีแดงอ่ะมันจะได้ออริจินอลเชื่อผมดิเนี่ยมันมีสีย้อมเยอะเลือกเอาดิเฮ้ยไม่เอาสีแดงอ่ะเดี๋ยวเราจะทําการเลี้ยงแกะเอ่อผมว่าเรา สีฟ้ามันไม่สวยอะผมชอบสีแดงแหละสีแดงเออสีแดงโอเคสุดละเฮ้ยไม้แถวนี้แถวเดีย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 วทำนี่หลืบตู้นี่เลยเขก็ทำไมอะอ๋อใหญ่พอยังใหญ่พอแล้วเคยร์เคลียร์เคลียร์ย่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์พื้นที่ฟาร์มแกะแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำช่วยแต่พี่เคลียร์พื้นที่ไม่รอไม่ไม่เดี๋ยวเอาพวกมาให้ไงเออแบงแบงก็ใช้แบงแบงก็ใช้นี่แหละฮะทุกคนทรัพยากรเรามีจำกัดเราจะมาทำการปรับเสียงนะฮะเหลือแค่ยี่สิบเท่านั้น ไม่งั้นเสียมันก็จะดังเกินไปแล้วเราก็จะมาทําการคุบมันก็จะกระจุยกระจายออกไปอย่างนี้นี่นแล้วสิบห้าห้านี่โคตรเร็วเลย,ยพี้ว่าคนแกะนี่เราจะเลี้ยงมันเยอะปุว๊บวะเอาแบบพี่ว่าโคตรเดยอะเร้ต้องทําผมด้วยเออมันต้องทาผมเพื่อไม่ให้มอนสเตอร์มันเ,ออเกิดอีกอ่ะเออนั่นแหละผมว่าต้องใช้แกะ <ทำ S 1> ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนทําถนนทาทางผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละพี่เอาไปเรนเรคอนโทรไม่ให้ท่านแล้ว ท่านจงรับคอนทองจะคอนทองขุดตรงไหนดีมากเออทำเพิ่มก็ได้ถ้ามันไอ้นี่อ่ะแคบอ่ะแล้วก็วางมุงวางไม้อะไรเรียบร้อยเราจะมาทำอ่าครอกครอกครอกแกะกันทุกคนเราคราฟอ่ะอยหนึ่งกองเดี๋ยวนะหนึ่งกองแล้วเราคราฟอันนี้มาสักสองอันแล้วกันสองอันน่าจะได้อยู่นะสองอันโอเค เราจะเอาแกะเอามากูรู้สึกว่าแกะบริเวณนี้มันหายไปอ่าแล้วฟารไว้แบบนี้เดี๋ยวปรับเสียงคืนก่อนเสียงไว้สักห้าสิบแล้วกันเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินนี่เราก็จะมาใส่ลัวไปแบบนี้รวยนะครับซึ่งไอ้ตรงฟาร์มเนี่ยเราจะต้องให้มันมีบล็อกหญ้าเ่ยนะเราไม่ควรเอาอะไรไปกั้นมากกว่านี้นะครับผมกลัวบล็อกหญ้ามันจะไม่เกิดนะนะทุกคนอันนี้ก็หายไปเยอะมากเลยเพราะว่าเราเพิ่งขุดมันขึ้นมาเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ เว้นไปหนึ่งบล็อกเอ้ยน่าจะใหญ่พอใหญ่พอสำหรับฟาร์มแกะอยู่นะนี่ก็ใส่เข้าไปเต็มเรียบร้อยเปิดประตูไว้วันนี้ต้องแกะพ่อมาแล้วรู้เอ่อแกะของเรามีหนึ่งตัวสองตัวเออมีแค่นี้ทำไมทำไมมีนด้วยเนี่ยวะเดี๋อยวๆ่แกะเอามมีสองตัวแค่นี้เหรอ เอ้ยมีแค่นั้นแหละอัดพี่อาจจะฆ่าไปแล้วเยอะอยู่อ๋อโอ้มึงฆ่าแกะด้วยเอ้ยฆ่าเดี๋ยวเนื้อเอาหนังวันนี้ยมานี้แล้วลูกแกะมันไม่ดอบหนังมันดอบขนวันนี้ยเร็วขนก็ได้วันนี้เร็วเราจะพาพวกนายไปอยู่บ้านใหม่โอ้ยเกือบศูนย์พันเนาะมึงเนาะมาเร็วเร็วโอ้โธ่มันมีคนใจร้ายฆ่าพวกเองใช่ไหมลูกโอเคโอเคพ่อเข้าใจไปไปไปนี่เองจะปลอดภัยแล้วไม่รู้ว่าเองจะสองตัวจะโดนหรือเปล่านะถ้าพวกเองมีจํานวนเยอะอันนี้ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เราเจ้าสีแดงมปย้อมเอาคุณไม่ไม่ย้อมก่อนทำบอกตนน้ำาวันดอกไม้เยอะมากเลยเย็บย้อยเย็บย้อยแล้วด้วยเรามีแกะน้อยสามตัวเราก็จะผสมพันธุ์ของเขาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะได้เติบใหญ่ซึ่งผมจะสร้างบ้านแคมป์ไว้ตัวนี้สักหลังแล้วกันแต่ขวานกูไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงทำใหญ่หรือวะโอ้พระเจ้าอะไรมูจะให้มันไหลไปตรงไหนเนี่ย ไม่รู้เดี๋วไปก่อนเคี้ยมทาใหญ่โโอ้หโคตรใหญ่เลยบ้าเอ้ไม่ไม่เขีย้พื้นที่เฉ่งไงเปิดเราได้ใช้อะไรแนนนักใหญ่แบบเบลเล่อเบ้อล่าให้ตายสิไปหละซีรีส์ใหม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอเฮ้ยซีรีส์ใหม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอไปซีรีส์ใหม่ต้องเริ่มใหม่เสมอต้องพูดอย่างนี้ใช่มันคือความจริงเดี๋ยวนะเหล็กเรามีตรงนี้สามก้อนผมจะคราฟอนี่มาสอแล้วมีเอ็นบีซีอยู่ในหีบบ้านกูได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยพี่ขังไวู้ขังเอาไว้โอ้สงสารนี่พี่ิเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปเอาหินเล็กน้อยเดี๋ยวหินในบ้านมีบอขอดูหินนอะผมจำได้ว่าบ้านเราน่าจะมีหินอยู่นะหินทำไมมันมีน้อยถอะวะเออไอเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำบ้านแคมป์ไว้ตรงนั้นอีกสักหลังนะกันนะครับทุกคนมันจะได้แบบว่ามีบ้านแคมป์หลายๆที่แบบบ้านที่แบบเอาไว้นอนเอาไว้นอนเฮ้ยอะไร ทำไรเงี้ยนี่ YBC เงี้ยอ้าวทำไมมันน้อยจังน้อยเหรอเออใหญ่แล้ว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 เออกูกลัวมันสร้างเพิ่มไปเงี้ยทุกคนเดี๋ยวมันขุดเพิ่มแล้วกูกลัวอยู่เนี่ยเราเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามแค่ระวังตรงกลางกูมันก็เต็มแล้วเนี่ยบ้านแคมป์นี่ยเอ้ผมว่าสร้างให้มันดูดีหน่อยแล้วกันถ้าบ้านแคมป์ให้มันต่อให้ถึงแม้มันจะเป็นแค่บ้านแคมป์แต่ก็ให้มันดูดีหน่อยเดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างในดีๆครับแล้วก็เราจะขยัน มันในการให้อาหารแกะด้วยนะทุกคนใช่เพราะว่าตอนนี้แกะเรามันไม่มีอะไรกินเราก็ต้องผสมให้พวกมันมีเยอะๆประชากรแกะล้นฟ้าใส่เข้าไปเฮ้ยอุปกรณ์คุณมีครบปะเนี่ยมีไอ้นี่ป่ะพี่มีไม้เยอะป่ะไม้น้อยมากเออไม้บ้านเรามันน้อยมากผมว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ไกลแล้วไปตัดไม้กันแล้วว่ะเออเพราะว่าเรามีหมดอยู่เนี่ยสบายเออเรามีหมดเดี๋ยวมันก็ถัดแป๊บเดียวแหละ เ,เรียบร้อยเราก็จะใช้ใชบล็อกไม้นะทุกคนเราจะทาเป็นบ้านแคมป์เล็กๆนะครับพี่เวจะไม่สร้างแบบว่าหลังใหญ่เนาะเราจะสร้างพอให้มันแบบอยู่ได้ก็พอละเอาแบบว่าเวลาเราจะมาตัดทุนแกะแล้วมันมืดพอดีองไงขี้เกียจเดินไปถึงบ้านเผื่อมอนเตอร์เกิดนี่กลัวเลยเนี่ยนี่กลัวเลยเอาอยู่แล้วอยู่แล้วอ <laughs> โธูนึกว่าไม่กลัวไม่กลัวได้ไงเราขึ้นมาแดกคอกกูตรงไหนบ้านแคมป์ผมว่ามันสูงไปนะทุกคนเดี๋ยว ผมแก้ก่อนผมว่ามันสูงไปนะเดี๋ยวเราต้องแก้ใส่เป็นสลับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว,ว่าเราใส่เป็นบล็อกเนี้ยผมวกลัวว่ามอนสเตอร์จะโกรธเอ้ะเดี๋ยวมอนสเตอร์เกิดมันแดกคือเราจะต้องทุบออกไปเดี๋ยวแก้ใหม่ก,ก่อนเอาเป็นสลับแทนเลยเ่รอน่าจะง่ายกว่าเฮ้ยทำไรอะ่ะเฮ้ยทำเาสาบ้านเอ้ยเสาบ้านเหรอเว้ยนี่เสาบ้านนี่เดี๋ยวเราอันนี้คราฟเลยก็ได้คราฟอประมาณห้าสิบอันก่อนแล้วก็จะมาวางบล็อกไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะขึ้นไปวางข้างบนเนี่ยเราต้องวางไปแบบซี่เลยนะทุกคนนะแล้วก็วางข้างบนเดี๋ยวว่าผมจะวางรอบๆด้วยนะครับให้มันเป็นแบบว่าที่กันฝนเนาะกันสาดมันจะเป็นที่กันสาดเหมือนจะไม่พอเดี๋ยนะนี่ครับเพิ่มครับเพิ่มสักสี่สิบสองอันน่าจะพอใส่บนหลังคาจังซี่น่าจะโอเคอยู่นะ เอาวางไปเฮ้ยบ้านเสร็จแล้วเนี่ยบ้านช้างมีแต่เสาเนี่ยเอาเสาไปก่อนเออโต้เอยบ้านผมเสร็จแล้วเนี่ยโถ่เอ้ยแค่สร้างแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ยโถ่อีซี่ยะเกิดคาประตูนี่ประตูที่กูครับทิ้งไว้หลายที่มากเลยนะเอออ่ะเรียบร้อยหินมันไม่มีเลยว่ะหินบ้านเรานะเออใช่หินบ้านเราขาดแคลนมากเลยพี่อ้าวคิบหายแล้วเราจะครับอันนี้ ทำบ้านแคมป์แบบนี้ครับแบบนี้มีเอ่อบ้านแคมป์มันก็ต้องมีตเตาเผาเล็กน้อยนเนาะเตาเผาบ้านฝั่งนี้มีไม่น่าหินหีบเล็กน้อยเลียกก็หีบต้องไม่เล็กน้อยทุกคนเราต้องทำยังไงอันนี้สกัดแล้วเปิดไม่ได้ม <laughs> ันเปิดบอดได้ดิจุบจุ๊อ้เนี่ยทำเป็นเหมือนห้องเก็บของเลยใช่ใชอันน<ๆ>ี้เก็บอะไร ใส่เข้าไปนี่สมุดแล้วแหละส้มแซมเอ้ยกูมีส้มแซมสองอันแต่เมื่อถึงวะอ้าวมึงไปทำอะไรมาเอ้ยนี่กูเสกหรอวะเนี่ยเฮ้ยอยู่บ้าไม่ได้ทำนะบ้าเด็ดเนไหนวะนี่ใส่ไปไปเดี๋ยวพี่เฟรมเดี๋ยวไปเดี๋ยวแกะมันตัวเอ้ยเดี๋ยวให้หาว่างไงวะกันว่าไงวะเดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่นะพี่ผมมานะผมต้องการไปหาหินมากเลยได้ได้ได้หาหินนะครับท่านแต่ตอนเนี้ยท่านได้เหรอ ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยมึงเอาพ่วงก่อนเอาเอไปทำไมเอเอมันต้องการพ่วงคืนอะไม่ไม่ไม่ขอขอขอประเด็นขอประเข้างล่างเนี้ยแล้วแล้วแล้วต้องการพ่วงคืนอ่ะโว้ยโอห้โถ่เนี่ยมึงก็ไม่ขุดไว้ตั้งแต่แรกให้มันเสร็จเนี่ยนะกูลืมกูก็คิดว่ามึงจะไม่ใช่อ่โตเดี๋ยวช่วยแป๊บเดียวแหละโอ้โหสองนาทีช่วยช่วยช่วยอ่ะเดี๋ยวมันก็เสร็จ อ่าเรียบร้อยโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาสิจะให้ลงไปทำไมล่ะโยนแล้วมันมีแรงหมอแรงไม่ค่อยมีทำงานเยอะนึกว่าจะไม่ไม่ถึงระดัดเนี่ยเราไว้ตรงนี้อ่าเอาไม้มาหนึ่งหนึ่งปาเดี๋ยวพีเจะไปทำการลงเหมืองฝั่งนี้นะทุกคนเราจะไม่ได้ไปลงเหมืองฝั่งข้างหลังเลยผมว่าเราจะเจอเหมืองดีๆแล้วก็กูก็มาเจอจริงๆด้วย เดี๋ยนะมันมีเหมือนแตถวนี้เหมือนเยอะมากเลยนะพี่เห็นเยอะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาแต่ละทีนี่ต้องระวังตัวเองด้วยนะฮะไม่งั้นเราจะตายอุ้เจอฐานแล้ววันนี้ตรานมีน้องบอกว่าฐานนี่เหมือนดาวเนาะเออผมว่ามันก็เหมือนดาวจริงแหรอทุกคนไอที่พากันบอกว่ามันเหมือนดาวมากเลยพี่มันเหมือนดาวใช่ครับมันเหมือนดาวมากเลยแต่มันเอาไปใช้เหมือนดาวไม่นะมันโยนขึ้นฟ้าไม่ได้นะทุกคนมันจะล่วงลงมาแล้วเราก็มาเจอไง แมงมุมโอ้ยทำไมดาบตีไม่กระเด็นไอ้ดาบนี้ไม่ต้องใส่นะพี่เวฟครับทำไมดาบพี่มันตีไม่พังรวยนี่ก็คือว่าดาบเรามีซ่อมแซมนั่นเองนะทุกคนครูมันมีซ่อมแซมยันดาบเฮ้ยแต่เป็นดาบเหล็กดาบเหล็กเออดาบเหล็กดาบเหล็กซ่อมแซมด้วยเออดาบเหล็กใช้ของเปลืองอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยไม่ผมได้มาจากไอ้นี่ได้มาจากปอนดนรกเออมันดอบมันดอบ มันดับเป็นโอ้โหใครจะมาเอาใส่ไอ้นี่เนาะก็ว่าอยู่จะใส่เปลืองเกินเดี๋ยวนะนั่นอะไรมันใช่หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวไอ้บ้านเราขาดท้อด่บเวฟมันใช่เพิ่งรู้มันอ้เว็บเจอไดมอนด์อีกแล้วเว็บกลางคืนแล้วเว็บอะไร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 ด้วยอะไรกูอยู่ได้เอ้เวฟไอ ไดมอนตรงนี้จะไม่ขุดแล้วกันเนาะเพราะว่าทางมามปนโคตรง่ายเลยทุกคนผมจะปล่อยไดมอนต์ตรงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปอันนี้รับพีซเดี๋ยวเราไปสำรวจเหมืองรถไฟเถอเหมืองรถไฟเหรอเออเจอเหมืองรถไฟอ่ะว้าวเหมืองรถไฟหรือทางมาต่อไปมันเนี่ยเอเหมืองรถไฟแหละเหมืองรถไฟแล้วก็เจอไดมอนด์ด้วยฮะโอ้ยดีมากเลยรู้สึกว่าดีมากเลยเราหวังว่าเราจะเจอป้ายชื่อในเหมืองรถไฟนะทุกคน กูจะไปยังไงกูมีสตีลลิตันเดอะถ้าร่วงรงราวาตรงนี้มันดูไม่ดีเท่าไหร่นะผมว่าอ่มโอ้ยกูว่าแล้วไงจุุกเว็บโอ้ยอะไรอะไรเออเออยอมยอมทำไมมขางบนมอนเตอร์ไม่เกิดเลยเอาดีๆข้างล่างมีข้างล่างมีไม่เกิดได้ไงครับไม่รู้เาเออคุณใช้โปเนี่ยมอนเตอร์ไม่เกิดเนี่ย เป็นโหลดที่เวบไหนมันจะเป็นโหลดเดี๋ยวนี้แหละโธ่มอนเตอร์ไม่เกิดรอบบริเวณเดี๋ยวผมว่าผมจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงวะทุกคนจะพยายามข่าไปสเตลลิตันมันไม่อยู่แล้วเนี่ยหากระจกโอ้มันคือเหมือนรถไฟจริงด้วยตายเอยบรน้ยน้ำมันสูงแฮะโอ้รถเจอเหมืองรถไฟมันคือที่ที่ให้เราฟาร์มได้โคตรง่ายเลยว่ะพี่ เดีทโอ้โหเหมืองรถไฟทําไมกูไม่เจอรถไฟทําไมเจอแต่เหมืองเนี่ยเดี๋ยวจะได้แบบขุดไปแล้วเจอของดีๆมีไหมมีไหมของดีๆไม่ไม่น่าจะมีครับเดี๋ยวเรามีฐานตอนเด็ด45ฐานเดี๋ยวมึงขุดฐานไปเยอะเผื่อพี่เออไม่ไม่เยอะเลยไม่โอ๊ยขัดแคลนท็อตมากอะไรของมึอะไรของมึงอะไรของอะไรของมึงอี๊มันเติมมันหัวจริงๆเลย ทานทานทานมีเยอะอะแต่ว่าผมไม่เจอรถไฟผมอยากจะเจอรถไฟเ้ยเดี่ยเจอแล้วรถไฟรถไฟเก็บปั๊บป้ายชื่อแล้วก็มาเร็ดฟักทองว้าวแล้วก็ลางรถไฟงูเราจะเอาลากรถไฟกลับงูแล้วเฮ้ยลารถไฟไม่ต้องกลับอาทิตยเลยเอ่อมเร็ฟักทองมาฝากด้วยแล้วกันจะทำอะไรนะขายฟักทองเออไฟฟักทองเขาบอกว่เอ้ยมันมาเร็ดฟักทองไม่เจอพี่พุดผิดมันไม่มีมันไม่มี พูดผิดพูดผิดโอ้โหโทษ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 เฮ้ยอรเนี่ยเราไม่มีทำอะไรแล้วด้วยเราไม่มีอาหารแล้วอ่ะเอ้ยมีมันก็ได้มันมันมันเออมันมันอะไรวะเออเรากินมันไงเออมันเผาเออมันเผาโอ้หเจอเมล็ดแตงโมว้าวโอ้โแอปเปิลทองด้วยทอดอีกเสียนโอ้พระเจ้านี่ไงเราจะโอ้โอ๋อแบบเดิมด้ว่ยกูว่ตกใจนึกว่าเจอรางรถไฟอีกอันหนึ่งอ่ะเก็บไป ไอผมว่านะเราควรหาไอนี่ให้เจอว่าซ่อมเสร็จไม่ใช่ซ่อมเสร็มโชคลาภคือผมถึได้โชคลาภเพรา,าวะว,ว่าฐานมันขาดแคลนเกินไปอยู่เว้ยเออฐานมันขาดแคลนเกินไปเราควรที่จะมีฐานมากกว่านี้อ่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฐานเรามันมีกระจ้อยกระจ้อยเดียวใช่เราจะต้องหาฐานมาให้มากโอ้ดูดิโอ้โหอ,อยู่เต็มโอ้โหอยู่เต็มฟ้าเพดานใหญ่ไปมุมที่เรา แย่แมงมุมต้องการหรือเปล่าแม่นางอ่ะต้องการอยู่ต้องการอยู่เยอะบอกวาไม่รู้จะมาทําอะไรแต่ต้องการแล้วกันเออนั้นเราก็เก็บเก็บไปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบ่นว่าเฮ้ยเราไม่ได้ล่าแมงมุมว้ยเลยเรื่งไงวะใช่ใช่เราจะบ่นไว้อย่างนั้นเลยทุกคนเราจะบ่นไงใช่เราจะบ่นนะครับเพราะฉันเราควรที่จะหามันไปด้วยอะผมเจอแย่ผมก็จะตัดไปเลยแล้วกันผมจะยังไม่ถ้าผมเจอเจอหลานไฟกันวะคือถ้าเกิดว่าเราเจอไดมอนด์เนี่ยเราจะโอ้ยเจอเหล็กซื่อสัตว์อุ้ยอะไร เปิดระเบิดโอ้โยสะบีดลูสบีดลูซปล่อยไปอ่ะเอาถ่านได้ไงเพราะคนเงียบเลยเฮ้ยมึงปิดเสียงมอเตอร์ไม่เหรออย่าให้มันระเบิดแถวบ้านนะเสียดายเสียดายจังอันนี้เราเก็บไปฮะโอ้ยยี่สิบก็ว่ายคือเหล็กจำนวนมากอเหล็กสี่สิบเอ็ดอันแล้วเราก็ไม่เจออะไรแล้วอุยเหล็กก็ปล่อยๆทิ้งไหมเดี๋ยวเราค่อยพาพี่เฟรมมาไล่ขุดก็ได้เอ้ยขุดอะไรเราไม่เราไม่เอาขุดเหล็กหรอก ไม่สิ่งที่กูคิดอใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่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 แหมตกใจเนี่ยว่าจะหลงทางแล้วเราจะกลับยังไงคือประเด็นประเด็นคือเราจะกลับยังไงนี่ไงระบบต่อตรงไงต่อตรงเอ้ยจำจาทางกลับได้นี่ขึ้นตามตรงนี้มีช่องตร่นี่เข้งใจระบบต่อตรงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเก็บไดมอนตรงนี้ทีหลังไงผมเจอไดมอนเนี่ยอันนี้เราขึ้นมาอุ้ยมาร์คเลยหรักไว้ดิปัดทอนไว้ซอมบี้ ไม่ไม่คือมันลงมามันเจอเลยเว้ยพี่<อ>มันอยู่ตรงหน้าเลยคือมันเป็นแบบทางตรงพอเรา,ล,าลงมาแล้วมันก็เจอเลย<อ>เด็กเลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอทางขึ้นบ้านโอ้โหอัจฉริยะมันมันจำทางกลับได้เก่งขนาดนี้คนอะไรชมตัวเองไป เอ้ามันไม่ชมตัวเองให้ทําไงทาไมคนนี้มันโง่ขนาดนี้ <c oughs> จะเงียบไม่บ้านนี่ชมแบบแล้วก็ตะโกนแบบลักเสียงเลยไม่คือต้องด่าตัวเองใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวาต้องจักเ <c oughs> ข้าหมดใกล้เกิดมาเยอะแล้วเกินนกมอนสเตอร์พวกนี้เราจะมาทำการคราฟท็อตแบบ <c oughs> โคตรมหาศาลกันดู <c oughs> ว้าวเฮ้ยจะเสร็จแล้วเวฟจะเสร็จแล้วเอ้ยบ้านมุมบ้านเอฟซีมันเสร็จเร็วเท่าไ่รมึงยังไม่ใส่พรมเลยนะ เราจะไม่มีพรมมันจะเสร็จได้เร็วกว่านั้นเลยไม่มีไม่มีกระจกเลยคุณบอสเตอร์วันดีเพื่อนอะไรเลาวอย่าเข้ามาไอ้กู้หญิงเยเดแล้วมันเปิดมันเปิดประตูให้เพื่อนไม่จำเป็นต้นองทำกระจกก็ได้นี่วะเนี่ยวันดีนัองแกะผสนใจผสมพันธไหมผสมพันปอีกลับผมจะพยายามปั๊มแกะมันได้แบบโคตรเยอะเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมพาดหน้าเดี๋ยวพี่เวสจะนั่งฟาร์มขนแกะเอาไว้ด้วยนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะเลยได้ซ เจอมึงบ่อยจังวะ<ม>เกิดเยอะและ้วเกิดเดี๋ยวพารหน้าเนี่ยเราจะได้ทำการวางพรมไว้เลยเนาะเพื่อไม่ให้เพื่อที่เราจะบังคับการเกิดของไอรอนกูเรมว่าให้เขาไปเกิดตรงจุดจุดไหนอเออก็ตามนั้นแล้วกันโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับพี่เฟรม้วยกันถ้าเกิดว่า<ช>คุณ<ข>อชอบ <ผม S 1> คลิปนี้ถ้าเกิดว่า <นะ S 1> คุณ <นะ S 1> ไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมาเสือกกดนะครับ <นะ S 1> โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผมไปไปครับผมเราจะนั่งบักทอดฝาเกเคลียร์คุยเปิดกูด้วยครับผมมันวิ่งตามหลังกูแล้วนั่นสองตัวไม่รู้ไม่เกี่ยวเคลียร์ผมด้วยครับไม่งั้นมันจะตุ้มตามนะครับคุณเอ๊ะแต่บ้านกูสว่างสวยเหลือเกินว่ะ